อันนี้คือปัญหาที่ต้องพบกันทุกคนที่ได้แคนไปเนาะจ้ะเป็นปัญหาลิ้นมันนองจ้ะพี่น้องลิ้นนองลิ้นบ่ทันอยู่ ซึ่งแคนใหม่จะมักมีปัญหาเนาะจ้ะเพราะว่าเฮายังบ่ได้ผ่านการเป่าการนวด บัดนี้อุ้มสิมา อ่าเช็คให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะว่าเฮาสามารถเช็คได้จั่งใดว่าลูกใดมันนอง ก็คือเฮาต้องเป่า อ่า เป่าออกหรือดูดเข้าก็ได้เนาะจ้ะบางเต้ามันอาจจะดูดเข้าบางเต้าอาจจะเป่าออกแล้วมีเสียงโดยที่เฮายังบ่กด แต่ว่าเต้านี่ของอุ้มที่จะแก้ปัญหามื้อนี้ก็คือ เป่าออกแล้วมันมีเสียง ทั้งที่เฮายังบ่ได้กดลูกเด้จ้ะ แสดงว่า ลิ้นมันนองคือกัน วิธีการเช็คก็คือ เฮาเป่าลมออกซะก่อนจะเป่าลมออก แล้วมันเกิดเสียง ทีนี้เฮาค่อยๆเอานิ้ว มือเฮาเนาะจะไล่เบิ่งว่า ถ้า เฮาไปปิดลูกใดแล้วลูกนั่น อ่า ถ้าไปปิดลูกใดแล้วเสียงนั่นเซาดัง แสดงว่าลูกนั่นมันนองเนาะจ้ะอย่างเช่นตัวนี้เนาะจ้ะถ้าเต้านี่ที่มันมีเสียง อุ้มลองเป่าเป่าโดยที่บ่ได้กดได้จ้ะ แล้วก็ลองไล่เบิ่ง ถ้าไปปิดลูกใดแล้วเสียง เสียงมันเซาเซาดัง แสดงว่าลูกนั้นมันนอง ก็คือแคนเต้านี่มันจะนองอยู่ลูกเสพเนาะจ้ะ เห็นว่าจ้ะ เวลาอุ้มเป่าลมค่อยๆต้องลมค่อยอีหลีเนาะจ้ะ อ่า เวลาไปปิดแล้ว อ่า เสียงที่มันดังโดยที่บ่ได้กดอ่ะ มันก็จะหายไป แสดงว่า ลูกนี่มันนองเนาะจ้ะ ซึ่งวิธีการแก้ไขกะ เฮาต้องมีอุปกรณ์ก็คือ ไม้ ไม้ยัดแบบนี้เนาะจ้ะ ไม้ไผ่ แล้วก็มี อ่า เอิ้นไม้แส้นเนาะจ้ะ คันแม่นภาษาช่างเพิ่นพาเอิ้น เฮาต้องมีสองอุปกรณ์นี้ในการแก้ไข แต่ว่าคันแม่นพี่น้องบ่มี อ่า ในอุปกรณ์สองอันนี้ ก็ หาสิ่งทดแทน พี่น้องก็ต้อง อุ้มแนะนำเป็นกระดาษก็ได้จ้ะ กระดาษที่มันบางๆ เดี๋ยววิธีการแก้ไขเดี๋ยวอุ้มสิบอกขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องหาแนวมาแงะขี้สูดออกก่อน เพราะว่าเวลาเราถอด เดี๋ยวย่านขี้สูด มันไปติดลิ้นเนาะจ้ะ ถ้าเราบ่แงะออกก่อน อ่า วิธีการก็คือ เราต้องหาไม้หรือว่าหาหยังมาแงะแงะออกเนาะจ้ะ ก็คือต้องจุ่มน้ำพร้อมด้วยจ้ะ เพื่อบ่ให้มันติด ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ ก็คือเราแงะขี้สูดออกก่อน เผื่อเวลาเราถอด อ่าลิ้นจังสิบ่ติดขี้สูดเนาะจ้ะเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาไปหนาถ้าเราบ่ อันเอาขี้สูดออกจากลูกแคนซะก่อน วิธีการถอดก็คือเราต้องดึงจากข้างบนลงข้างล่างเด้อจ้ะบ่ให้อยู่ข้างล่างขึ้นข้างบน ต้องค่อยๆถอดอย่างระมัดระวังนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่ามัน อ่ายันลูกแคนแตก ขี้สูดก็ต้อง อ่อนน้ำเด้อจ้ะถ้าขี้สูดแข็งก็ต้องหา หาแนวเป่าให้มัน อ่อนก็คือเอาสามารถใส่ไดร์เป่าผมได้นะจ๊ะมาเป่าให้มันอ่อนซะก่อนถ้าแม่นขี้สูดพี่น้อง ที่เพิ่นนั่น มันแข็งเนาะจ้ะแต่ว่าอันนี้เป็นแคนไม้มันยังอ่อนอยู่อุ่มสามารถถอดได้เลย ถอดออกมาก็จะเป็น แบบนี้เนาะจ้ะอันนี้คือลิ้นลิ้นที่อยู่ในเต้าเนาะจ้ะ บางทีนี่มันนอง วิธีการเช็คถ้าเขาถอดออกมาแล้ว อ่าเขาต้องกด รูนับไว้พร้อมเนาะจ้ะมันจังสิเป่าได้ อ่า เห็นว่าจ้ะเวลาเขาเป่าออกกับดูดเข้าเสียงสิบ่เท่ากันนี่ก็คือว่าลิ้นมันมันบ่เพียงกันแล้วบ่บ่ตรงหางลิ้นแล้วเนาะจ้ะตอนนี้ เป่าออกมันสิดัง เป่าเป่าออกมันสิเป่าง่ายกว่า แต่ว่าดูดขึ้นมันสิดูดขึ้นยาก แสดงว่า ลิ้นมันลงเนาะจ้ะวิธีการแก้ไขก็คืออุ้มต้องใส่ไม้แส้น ในการดีดขึ้น นะจ๊ะอ่า ในการดีดขึ้นเราก็ต้อง ค่อยๆแงะได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าลิ้นมันบางบางแฮง แต่ว่าคัน พี่น้องมัน ผู้เพิ่นเฮ็ด บ่ทันเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะมีหลายท่านเลยที่ไปแก้ไขปัญหาเอง บัดนี้ลิ้นหักจ้ะว่าที่นี่ก็คือเราบ่ทันได้เข้าใจเนาะจ้ะว่าเราควรที่สิเฮ็ดจั่งใดในการแก้ไขปัญหา ซึ่งคลิปนี้อุ้มก็ จะมาแนะนำให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อท่านใดที่เพิ่นเกิดปัญหาแล้วลองแก้ไขปัญหาลองเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะ ที่จริงมันเป็น อ่า แก้ไขบ่ยากเนาะจ้ะแต่ว่าเราต้อง ค่อยๆเฮ็ด จักหน่อยเพราะว่าลิ้นมันบางแฮงจ้ะย้านมันหัก ถ้าเราเฮ็ดบ่เป็นก็คือ อ่า อุ้มต้องใส่คีนขึ้นจั่งซี้เนาะจ้ะแล้วก็ดีดขึ้น ลิ้นมันลงเนาะจ้ะ อันนี้คือเราสิเฮ็ดให้มันลิ้นมันเพียงหางมัน จั่งสิบ่เกิดอาการนองเนาะจ้ะแก้ไขปัญหาลิ้นนอง ก็สิดีดขึ้นจั่งซี้เนาะจ้ะ อ่า ก็ต้องค่อยๆ แล้วก็ลองเป่าเบิ่งจ้ะบัดทีนี้ อ่า ตอนนี้มันยังบ่เพียงกัน ก็ต้องข่มลงนิดนึง คือดูดขึ้น บางเทื่อเราดีดขึ้นแล้วลิ้นมันเงื้องสิเนาะจ้ะ แสดงว่า เราดูดเข้านี่เสียงมันสิเป่าง่ายกว่า มันสิดูดขึ้นง่ายกว่าเป่าออกจ้ะ อ่า ตอนนี้มันยังเงื้องอยู่เราก็ต้องข่มลงนิดนึง ข่มทางกกๆด้วยจ้ะ หมายถึงว่าอย่าข่มแฮงมันสิหักจ้ะ นิดเดียวค่อยๆเฮ็ดจ้ะ อันนี้ยังบ่เพียงปานใดเราต้องข่มลงอีกนิดนึง อ่าได้แล้วจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือเป่าออกดูดเข้ามันเพียงกันแล้วเนาะจ้ะ ก็สิได้ประมาณนี้เราก็ต้อง ค่อยๆเฮ็ด เนาะจ้ะ แล้วก็เวลาเราสิดึงกลับเข้าไปบัดทีนี้ให้คมมัน ตัวนี้ลงนิดนึงเนาะจ้ะย่านย่านขี้สูดมันติดลิ้นเวลาเราดันขึ้นไปจังซี่เนาะจ้ะต้องค่อยๆดันขึ้นไป อ่าก็สิดันขึ้นไปเวลาอันนี้เราก็ต้องเบิ่ง อันทั้งถึงพร้อมเนาะจ้ะว่ามันเข้าอัน อยู่ใน เครือยานางที่เรามัดไว้บ่ ก็ต้องค่อยๆดึงขึ้นไปเนาะจ้ะเพราะว่าย่านลูกแคนมันแตก แต่ที่จริงเวลาเราเช็คจังซี่เพิ่นต้องปาดตรงนี้ออกแต่อุ้ม <laughs> บ่มีเครือยานางมื้อนี้ก็เลย บ่อยากปาดเนาะจ้ะ แต่มันก็สามารถแก้ไขได้แต่เราต้องระมัดระวังนิดนึงจ้ะ ในการนั้น อ่าก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะซึ่งตรงนี้ขี้สูดเราก็ทันได้ อ่าปิดเข้าไปเนาะจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลองเป่าเบิ่งก่อนว่า มันสิดัง แบบใด อ่าถ้ามันได้แล้วเราก็เอามือ อันนี้ขี้สูดเข้าไปจังซี่เนาะจ้ะ ก็ลองเป่าเบิ่ง ก็ยกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องยกลิ้นแล้วก็สิเซาน้อง ทดสอบเสียงแล้วเนาะจ้ะคีย์ C sharp